นี่แกไปลงนรกด้วยกันไหมนี้จะพาทุกคนมาร่วมสำรวจเส้นทางสู่โลกใต้พิภพเพื่อค้นหาดินแดนแห่งนรกเคยคิดกันบ้างปะว่าถ้าวันหนึ่งเราตกนรกไปมันจะเป็นยังไงซีคอนเขาได้พาเรามาแกล้งๆซ้อมตกนรกก่อนได้ลงพื้นที่จริงในอนาคตไปเลยให้ปฏิบัติภารกิจถึงสี่ด่านด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นพงไพรไร้ชีวิตได้มาทดสอบความจำผ่านป่าแล้งอันเงียบงันถึงนะว่าไปก็จะมีกระดาษให้เราเขียนสารภาพบาปสิ่งที่เราทำผิดลงไปก็เอามาแขวนไว้ที่ต้นไม้นี้ได้เลยพิศวงนี่คือหลอนมาก
วัน เคย สี่ มี ยัง ให้ คือทำ แล้วเขา แล้ว และทำ
ให้เราได้มาพิชิตเส้นทางลาวาและเอาตัวรอดท่ามกลางความมืดมิดไปเผชิญหน้ากับอสูรที่รอจับผู้คนมาบูชายัญที่ดินแดนลาวาซ้อมตกกระทะทองแดงก่อนเลยนึงเหมือนนรกเกินสุดท้ายที่ห้องโถงเจ้าพิภพให้เราได้มาต่อรองหาของวิเศษเพียงหนึ่งเดียวเพื่อกลับสู่โลกภายนอกเขาก็จะมีใบภารกิจให้เรามาสแตมป์ด้วยนะปั๊มไม่ครบคือไม่ได้ออกไปสู่โลกภายนอกนะจ๊ะบอกเลยว่างานนี้คือลงนรกไปไม่เหงาแน่นอน
ให้ และ มา คือ และด้าน ให้ ละ ให้ บอก พอลงไปก็คือเจอเพื่อนเพียบเลย
รีบชวนเพื่อนไปลงนรกกันด่วนๆที่ซีคอนศรีนครินทร์เลย